ลักษณะของต้นขี้เหล็กหวาน ขี้เหล็กหวานจัดเป็นไม้ล้มลุก ลำต้นสูงประมาณ 1.5 เมตร แต่กิ่งก้านสาขาจำนวนมาก ลักษณะของใบ ใบมีใบกว้างประมาณ 2 เซน ยาวประมาณ 3-4 เซน โคนใบมนปลายใบแหลม ลักษณะของดอก ออกดอกสีเหลืองเหมือนดอกขี้เหล็กบ้าน โดยออกดอกที่ระหว่างก้านใบ ลักษณะของผล ผลมีลักษณะเป็นฝักกลม ยาวประมาณ 10 เซน มี 2 เมล็ด มีเมล็ด 2 แถว ในแต่ละฝักนับจำนวนได้เป็นร้อยเมล็ด เท่าเมล็ดงาสีเหลืองนวล เมื่อแก่มีสีเขียว สุกเต็มที่จะมีสีน้ำตาลแก่ สำหรับการขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดและต้นอ่อน เจริญเติบโตได้ดีในสภาพพื้นที่ทุกพื้นที่ สำหรับสรรพคุณทางยาของต้นขี้เหล็กหวาน ต้นขี้เหล็กหวานใช้รากของต้นขี้เหล็กหวาน เพื่อดับพิษร้อนในร่างกาย และใช้ใบเพื่อต้มน้ำอาบ เพื่อแก้ผดผื่นคันตามร่างกาย และช่วยในการรักษาบาดแผลอีกด้วยนะครับ นอกจากมีสรรพคุณทางยาแล้ว ประโยชน์ของต้นขี้เหล็กหวาน ยังใช้ยอดอ่อนและดอก สามารถนำมาทำเป็นอาหาร รับประทานได้ ใช้เป็นอาหารประเภท แกงเลียง แกงเผ็ด หรือผัด ซึ่งรสชาติจะหวานอมมัน ตอนสดจะเหม็นเขียวแต่พอตั้งไฟแล้วจะไม่มีกลิ่นครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ตาชมอย่าลืมกดตามนะ